10 อันดับพระปิดตายอดนิยมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี 10 พระปิดตาหลังยานธนะสร้างปี 2522 9 พระปิดตากนกข้างสร้างปี 2522 8 พระปิดตาหลังเต่าสร้างปี 2521 7 พระปิดตาปลดหนี้หลังยันตรีสร้างปี 2521 ถึง 2523 6 พระปิดตาจัมโบ้2สร้างปี 2521 ถึง 2523 5 พระปิดตาหลังยันดวงเล็กสร้างปี 2521 ถึง 2523 4 พระปิดตามหาเสสร้างปี 2518 3 พระปิดตาเงินล้านสร้างปี 2521 2 พระปิดตาปลดหนี้หลังยันนะสร้างปี 2521 ถึง 2523 1 พระปิดตาจัมโบ้1สร้างปี 2520